ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสีน้อยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP ค่ะ อันนี้ของเมื่อวานนะ เมื่อวานได้แบบนี้เลยนะคะ ได้นี่กิจนะคะ ได้นี่เลยนะคะ แล้วก็พี่ ได้25นะคะ นอยได้13นะคะ ได้วินด้วยนะ วินเห็นไหมคุณดูในตารางด้วยนะคะ VIP ก็มานะ มาวินนะคะ มา3แล้วก็มา4ด้วยนะคะ เด้งเลยนะ ถ้าใครรุ่นแล้วก็มาวิน594นี่ วิน3ตัวเลยนะคะ VIP ประมาณนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจนะ ดูคลิปได้เลยนะคะ เราลงคลิปให้ทุกวันบริตัวบริตัว มาวันนี้ได้อะไร <coughs> ที่จริงอยากให้ มันเยอะเกินไปไหม ไปตามไปเลย45 21มาอีกแล้ว มาทุกวันนะ21อ่ะ ในสูตรมาทุกวัน เดี๋ยวเน้นให้นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะ05หน่อย เด่น1กับ5ค่ะ15นะ15นะคะ15เด่น15ที่จริงอยากให้251ด้วยซ้ำไปนะ แต่ว่ามันเยอะเปล่าอ่ะ <coughs> โอ้ยคุยมากไม่ได้ไอ ประมาณนี้นะคะ 03 14 06 02 45 21 28 26 13 25 แล้วก็05นี่คือเน้นให้แล้วนะคะ1306เน้น1306นี่นะคะ นี่คือเน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะไปแค่3กับ0 32 36 39 03 06 09 32 36 39 02 03 06 09อันนี้คือวิน4นอยกิจพี่ปกติให้เลยนะคะกิจพี่ปกติให้แล้วนะคะ แล้วก็เด่น1กับ5นะคะใครไปเด่นนะ10 14 17 51 54 58นะคะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนี่คือ4นอยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นเด่นก็10 14 17 51 54 58นะคะ32 36 39 03 06 09ดูให้ดีนะคะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้น อันนี้4นอยจ้ะขอให้โชคดีค่ะ